อุปกรณ์ที่เราจะใช้ไถนาก็จะประกอบด้วย คันไถ นะสมัยก่อนเนี่ยคันไถเนี่ยก็จะเป็นไม้ นะเดี๋ยวนี้ก็ประยุกต์มาเป็นเหล็กเพื่อให้มันมีความคงทน ตรงนี้ก็จะเรียกว่า หัวหมูถ้าเป็นไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผาน ชุดนี้เป็นแอก หรือบางบางบางที่เขาใช้คำว่าคอมนะฮะแอกเนี่ยก็จะคล้องคอควาย แล้วก็ประกบ อันนี้ก็จะเป็นคลาดสำหรับ ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะคลาดเพื่อให้เตรียมพร้อม สำหรับการหว่านดำอะไรก็แล้วแต่ในการทำนาของการทำนาสมัยโบราณ สมัยปู่ย่าตายาย ตอนนี้เราก็เอามาย้อนยุคเพื่อจะได้เห็น เด็กๆรุ่นนี้ได้เรียนรู้กันครับว่าการไถนาด้วยควายเนี่ย ยากลำบากยังไงแล้วกว่าจะได้เป็นเม็ดข้าวทำยังไงบ้างครับ
เนี่ยไอ้นี่คนสืบสานวัฒนธรรมครับคนเล็กๆเนี่ยครับ <laughs> ต่อยอดได้ครับเพราะว่าผมเนี่ยคนเนี้ยคือเป็นไอดอลของผมเลย เป็นแรงบันดาลใจให้ผมต้องทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อเด็กเขาจะได้ไม่ลืมวัฒนธรรมเก่าๆที่เขามีอยู่ เดินนำหน้าไปเลยครับนั่นแหละ เดินตรงๆหน่อยครับเดินตรงๆหน่อย อ่าแกมแกมครับมันง่วงเหรอ <laughs> เอาโอมโอมเอาเชือกของโอมไปครับอ่าดึงเชือกแดงไปเลยครับ อ่าแล้วพาเดินนะ เดินเหมือนเมื่อกี้นี่นะไปเดิน ผมเดินตรงๆดึงไว้ลูกดึงไว้นั่นแหละ เสร็จ ดำก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับหรือประมาณสักห้าเซนไม่เกินสิบเซนนะวงรอบเนี่ยครับ อย่างอย่างอย่างผมดึงมาประมาณเนี่ยครับ เนี่ยครับกี่ต้นนะครับสี่ห้าต้นเลยครับถ้าเขาแตกกอออกมานี่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบนะครับต่อกอ เนี่ยครับนี่คือหนึ่งต้นเนี่ยครับคือหนึ่งต้นเราจะดำอยู่ครับประมาณฝ่ามือหนึ่ง
ของการไถนาเนี่ยมันก็เป็นต้นทางของ สี่พอฐานสี่พอก็คือพื้นฐานของเรื่องของโคกหนองนาเนี่ยทำให้พอกินพอใช้พออยู่ แล้วก็พอร่มเย็น